เสือ มาสวัสดีครับผมนะก็ มอบทองคำพี่เอวังไปแล้วนะครับผม เอาอีกเครื่องไปไหน เนื้อทองคำมูลค่าหนึ่งแสนวิ่งมาจากอะไรนะพี่
ชลบุรีครับผม
อ่ะนะครับ สักครู่ ลืมเข้าอันนี้ นะครับ มอบไปแล้วนะครับมอบไปแล้วแป๊บนึง อ่าไปแล้วนะครับมอบไปแล้วนี่ สวัสดีหนึ่งท่านครับพี่นะก็เพจผมนะครับเนื้อทองคำมูลค่าหนึ่งแสนแตกไปแล้วนะครับก็มอบให้พี่เอวานนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้ดูนะครับว่า รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ก็ <laughs> มันบอกไม่ถูก <laughs> ตั้งแต่วันแรกไม่รู้แล้วครับผม
นะครับก็ มอบให้ไปแล้วนะครับคนที่ได้เนื้อทองคำจากผมไปนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทเป็นอย่างน้อยครับน่าจะประมาณแสนสองครับผมนี้นะครับวันนั้นผมเห็นเขาก็เอ่อสวัสดีทั้งสิบกว่าท่านสิบสี่ท่านสิบห้า สิบห้าท่านครับก็มอบจริงครับได้จริงให้จริงครับยี่สิบท่านสวัสดีครับผมนะก็ส่งมอบให้พี่เขาไปแล้วนะก็ได้เอ่อ ดูเจอกันเป็นครั้งแรกครับมาจากชลบุรีนะครับผมสวัสดียี่สิบห้าท่าน นะครับก็ ยินดีนะแสดงความยินดีได้นะครับพี่นะนะครับแตกจริงให้จริงนะเพจผมนะครับผมแตกจริงให้จริงครับทองคำเดี๋ยวผมจะให้ดูทองคำใกล้ๆเลยนะ เออนี่ฮะเลขห้าสิบหกครับไปอยู่ที่ชลบุรีนะครับ เลขห้าสิบหกนะ นะครับนี่ฮะเจ้าของหน้าตาดูเอาแล้วกันครับหล่อเหลากันขายเป้าเจ็ดหมื่นมางั้น เจ็ดไม่มันไม่ไม่เจ็ดหมื่น ไม่ขายครับนี่แฟนเขาเนี่ยนี่นี่แฟนเขานะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ เจ็ดหมื่นเขาไม่เอาครับพี่แสนหนึ่งเขาไม่เอาเออนะมาดีห้าสิบคนดูครับแม่โอ้ยคนดูเยอะมากครับนี่แหละครับนะเพจผมแตกจริงให้จริงนะครับผมก็ยินดีกับพี่เขาได้นะครับผมนะ พี่เอวังนะฮะยินดีด้วยโอเคผมก็จะ ลงไลฟ์เพียงเท่านี้เพราะว่าพี่เขาต้องเดินทางไปที่ไหนนะพี่ชลบุรี
ชลบุรีครับ
นะครับเนี่ยหน้าค่าตากันนะฮะสวัสดีห้าสิบท่านสี่สิบเจ็ดท่านครับ นอนไม่หลับก็เมื่อคืนบอกว่าตื่นเต้นมากครับพี่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยฮะ
ใช่
โอเคขออนุญาตล่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับส่งมอบให้เรียบร้อยนะครับมีทั้งภาพทั้งเสียงทั้งรูปนะครับผมบ๊ายบายครับผม จบ